ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวภาคนี้นะเราจะมาสอนวิธีการใช้งาน Redstone บทที่สามนะครับ บทสุดท้ายแล้วนะครับ แต่มันก็ คืออันเนี้ยคือมันสอนคร่าวๆ คือยังไงมันก็ต้องแบบไปไปฝึกเองอะไรอะไรประมาณนี้นี่คือแบบแค่สอนแบบเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นจริงๆนะนะครับ บทที่สามอันดับแรกนะครับ วงจรสลับสับเปลี่ยน อย่างเช่นสมมุติตัวเนี้ยมันไม่มีไฟฟ้าใช่ไหมฮะ redstone torch มันติดใช่ไหมฮะ แต่พอเราถ้ามีมันมีไฟเข้าไปในบล็อก redstone torch จะดับนะครับ จะเรียกว่าสลับสับเปลี่ยนนะฮะ อันนี้ก็ อย่างเงี้ย redstone torch มัน เรียกว่าตัวอะไร redstone torch เนี่ยมันจ่ายไฟไปได้ทุกทิศใช่ไหมฮะ ไปทางซ้ายขวาหน้าหลังก็ได้ใช่ไหมฮะ แต่เกิดสมมุติมันจ่ายไฟขึ้นไปข้างบนปุ๊บบล็อกข้างบนเนี่ย จะมีไฟนะฮะ พอมีไฟปุ๊บอันนี้มันก็จะดับ คือ redstone torch เนี่ย มันจะทำงานตรงกันข้ามกันไง คือตอนแรกอะ redstone torch อะมันจะติดใช่ไหมฮะ แต่เกิดสมมติ ในบล็อกที่มันแบบไปเสียบอยู่อะไรประมาณนี้มันมีไฟขึ้นมาเนี่ย ตัวมันเนี่ยมันจะดับนะฮะ บางคนเดี๋ยวจะงงว่าแบบ เอ๊ะทำไมไฟมันดับวะ ไหนทุบแป๊บ ไหนปักใหม่ดิ มันก็ยังดับอยู่นะฮะ เพราะว่ามันในบล็อกตัวมันเนี่ยมันมีไฟไง นะ อย่างเช่นเนี่ย มันไม่มีไฟใช่ไหมฮะ บล็อกมันก็จะติด มันก็จ่ายไฟไปได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม อันนี้คือยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบ map บาง map ผจญภัยอะไรประมาณเนี้ยนะ คือมันต้องปักรีเวอร์ก่อนแล้วก็โยกใช่ไหมฮะ ประตูถึงจะเปิดใช่ไหม ซึ่งถ้าสมมุติเรายังไม่มีรีเวอร์อะไรประมาณเนี้ย ประตูมันก็ต้องเปิดใช่ไหมฮะ ซึ่งถ้าประตูเปิดเนี่ย มันก็ต้องมีการจ่ายไฟใช่ไหมก็อ่ะเนี่ยจ่ายไฟมาอย่างเงี้ย แล้วสมมุติพอเรามีรีเวอร์แล้วอย่างงี้ใช่ไหมฮะ พอเราปักเข้าไป แล้วพอเราโยกปุ๊บใช่ไหมฮะ พอโยกปุ๊บบล็อกเนี่ยมันมีไฟใช่ไหมฮะ redstone torch ก็ดับ พอ redstone torch ดับปุ๊บมันก็ไม่จ่ายไฟให้ piston ประตูก็เปิดเราก็ผ่านไปได้อะไรประมาณนี้นะครับ วงจรสลับสับเปลี่ยนเป็นเงี้ยแหละนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า OR gate นะครับหรือในภาษาไทยก็คำว่าหรือนั่นเองนะ ถ้าสมมุติใครที่เรียน สายสามัญม สี่ นะครับ หรือ ตรรกศาสตร์อะนะ จริงและเท็จนู่น มันจะมีจริงหรือถ้าแล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ อันนี้เราใช้และและหรือพอนะครับ ส่วนบางคนก็อาจจะยังไม่เรียนถึงมัธยม ยังอยู่ปอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ คำว่าหรือของมันเนี่ย หรือ ก็คืออย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะ ก็จะได้นะครับ อย่างเช่นถ้าสมมุตินะฮะ เรามายืนตรงนี้ คือมัน แบบวงจรแบบง่ายๆเลยประมาณเนี้ย เนี่ยเห็นป่ะไฟมันรวมกันใช่ไหมฮะ ก็คือหรือใช่ไหม คือแบบว่าด้านด้านใดด้านหนึ่งอ่ะมีไฟอ่ะ มันก็จะไปได้ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็คืออาจจะแบบ ไม่รู้อ่ะ คือมันเอาไว้ใช้ทำอะไร มัน มันเอาไว้ใช้ทำอะไรบางครั้งก็แบบเอาไปใช้ทางด้านแบบแบบ map ผจญภัยอ่ะส่วนใหญ่ไม่ไม่ค่อยใช้หรือหรอกส่วนใหญ่เขาจะไปใช้และกันนะฮะแบบพวก map ผจญภัย and gate และนะฮะเขาว่าและของมันก็คือ ถ้าสมมุติเรามาเหยียบอันนึงปุ๊บประตูไม่เปิด มาเรามาเหยียบด้านนี้ ประตูก็ไม่เปิด แต่ถ้าเกิดสมมุติ ถูกเหยียบทั้งสองอัน อย่างนี้ ประตูจะเปิดเห็นไหมฮะอันนี้คือเขาเรียกว่าและใช่ไหมก็คือต้องมีทั้งสองมันต้องจ่ายไฟทั้งสองด้านถึงจะไปได้ แต่สมมุติเป็นหรือเหยียบด้านนี้ก็เปิด เหยียบด้านนี้ก็เปิด อันนี้เขาเรียกหรือนะฮะส่วนและเนี่ยมันเป็นยังไง อย่างเช่นสมมุติเนี่ยตอนแรกใช่ไหมฮะตอนแรก Redstone torch จำได้ไหม มันไม่จ่ายไฟ redstone ก็ติดใช่ไหมอันนี้ไม่จ่ายไฟ redstone torch ก็ติดใช่ไหมฮะพอมันติดปุ๊บมันก็จ่ายไฟมา จ่ายไฟมา ไปที่ไปไปคุมประตูแหละประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเรามาเหยียบปุ๊บใช่ไหมฮะ อ่า คือถ้าสมมุติเราต้องการให้ประตูเปิดเนี่ยมันก็ต้องมันก็ต้องไม่มีไฟไหมประตูถึงจะเปิดใช่ป่ะ ถ้าสมมุติเรามาเหยียบด้านนี้ปุ๊บใช่ไหมฮะ redstone torch ตรงนี้ดับใช่ไหมฮะ แต่ตรงเนี้ยมันยังติดอยู่เห็นไหมฮะ มันก็ยังจ่ายไฟประตูมันก็ยังไม่เปิดอยู่ดีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ redstone torch เนี่ยมันดับทั้งสองอันโดยการมา โดยการมีมายืนสองคน สองคนอย่างนี้ใช่ไหมฮะพอ redstone torch ดับหมดปุ๊บประตูก็เปิด อันนี้คือคำว่าและไงและก็คือมันต้องมีทั้งสองอย่างต้องจ่ายไฟทั้งสองด้านแหละประมาณเนี้ย อาจจะเป็นแบบพวก map ผจญภัยเป็นต้นนะครับ ที่เห็นกัน มาดูด้านนี้ก่อนแล้วกันอย่าเพิ่งไปดูอันนี้อันนี้อันอันอันนี้นรกเกินนะครับ redstone loop นะครับ ก็อย่างที่บอกไปคือ เป็นวงจรอย่างเช่น ยังไม่ต้องดูมาแล้วกันนะฮะ อย่างสมมติเนี่ยมัน loop ยังไง อย่างเช่นสมมุติตอนเนี้ยมันมีไฟใช่ไหมฮะเข้ามาบล็อกนี้ใช่ไหมฮะ redstone torch ก็จะดับ พอ redstone torch ดับปุ๊บตรงนี้ไม่มีไฟตัวนี้ก็มี redstone torch ก็ติด พอมาตรงนี้ปุ๊บ บล็อกมีไฟ redstone torch ดับ อันนี้ดับอันนี้ติด อันนี้ดับอันนี้ติดใช่ไหม มันก็จะเป็นวงมันมันก็จะวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ อันนี้เขาเรียกว่าไฟ loop นะก็คือวนเป็นวงกลมติ้งดองติ้งดองติ้งดองประมาณนี้บางบางคนก็อาจจะเอาไว้ใช้แบบเป็นพวกเครื่อง เครื่องเครื่องปั๊ม cobblestone อะไรประมาณนี้แต่หลายคนเนี่ยเวลาเวลาทำไฟ loop อะส่วนใหญ่เขาจะใช้เออพวก redstone repeater ครับวางวนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอันนั้นมันจะแบบเสียเวลานิดนึงอะคือแบบจะใช้ทีก็ต้องมาเปิดอะไรประมาณนี้อย่างเงี้ยเสียเวลา ส่วนอันนี้คือไฟวนเนี่ยสังเกตว่า เห็นไหมฮะความเร็วมันจะประมาณนี้นะครับ แต่นี่คือ ไฟวนแบบ เร็วมากแบบเร็วนะครับ วางแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอนวางก็ได้ มันเร็วจริงๆนะฮะแล้วก็ขอเตือนเลยนะครับว่า เอ่ออย่าไปทำอะไรอย่างอย่างนี้อะไรที่ไหนคือ ถ้าทำก็คือเอาไว้ใช้ประโยชน์พอ อย่าเปิดวงจรทิ้งเอาไว้ เพราะว่ามันจะ lag lag ทั้งตัวเกมเราแล้วก็ lag ทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับ อ่าอย่างสมมุติวิธีการทำนะอันดับแรกนะครับวางบล็อกอย่างนี้ วางบล็อกอย่างนี้ วาง redstone torch อย่างนี้ วางแล้วก็อย่างนี้ มาด้านหลัง วางอย่างนี้ วางอย่างนี้นะครับ แล้วก็วางแบบนี้นะฮะให้มันมีไฟ วางแบบนี้ วางแบบนี้ แล้ววางข้างบนอย่างนี้ แล้วก็วางอย่างนี้ นะฮะ เอาพอดีอันนี้เอาสวิตช์เปิดเอาไว้นะครับ มันจะได้ไม่ มันจะไม่ทำงาน คือถ้าสมมุติพอทำเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ประตูมันจะเปิดปิดแบบเร็วมากนะฮะนรกเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้แหลกเลย เริ่มแหลกนิดหน่อย นะฮะ อันนี้คือเป็นแบบวงจรวนลูปนะ แบบเร็วมาก เอาไว้ใช้ทำอะไรอะ เอาไว้ใช้ทำอะไรอะ เอาไว้ใช้ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ไปคิดเอาเอง อาจจะทำเป็นแบบ เสียงเพลงก็ได้ ดึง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 อะไรประมาณเนี้ย คือก็ไม่รู้สินะ จะเอาไว้ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งวงจรไฟลูปเนี่ยมันทำได้หลายอย่าง Redstone เนี่ยมันทำได้หลายอย่างมากมายนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ ของมันเนี่ยมันมีหลายแบบมากนะฮะ อุปกรณ์ของมันมีหลายแบบมาก เดี๋ยววนมาข้างอันนี้อันนี้คืออุปกรณ์จ่ายไฟยังบอกไม่ครบ ขาดอีสองตัวนี้ไป แล้วก็นี่ Redstone block Redstone block เนี่ยสามารถจ่ายไฟได้ด้านล่างเหนือใต้ตะวันออกตะวันตกทุกทิศเลยฮะ เหนือใต้ตะวันออกตะวันตกบนล่างนะครับ ส่วนตรงเนี้ยมันเขาเรียกว่า pressure plate เนี่ย อันเนี้ยสองอันเนี้ยเขาไว้วัดไอเทมนะฮะว่าแบบมีไอเทมอ่ะอยู่บนตัวมันเยอะขนาดไหนอะไรประมาณนี้ ถ้าอยู่บนตัวของมันถ้ามีไอเทมอยู่ข้างบนเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะจ่ายไฟไปได้ไกล อาจจะไว้ใช้แบบวัดปริมาณไอเทมอะไรอย่างงี้ก็ได้ อันนี้ก็แบบเป็นสาย โยงอะไรประมาณนี้พอเดินมาปุ๊บ redstone ทำงาน คือมันมีเยอะมากนะครับ ครั้งนี้ก็คือสอนไม่หมดนะครับ ก็เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆแล้วกันค่อยๆมั่วๆไปนะครับ การมั่วเป็นอันประเสริฐมากนะฮะ มั่วๆไปพอมั่วพอมั่วแล้วได้ปุ๊บมันก็จะเกิดการจำนะครับ แต่ถ้าเกิดการมั่วข้อสอบในห้องสอบอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ สอบติดศูนย์รมสไม่เกี่ยวกันนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ส่งไปด้านหน้าก่อน ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เฮ้ย
ยิงไป
เดี๋ยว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 มันต้องมีวิทยายุทธต้องกดปุ่ม What มันมีมันเหมือนมีสิ่งมีชีวิตแถวนี้ผลักกัน